สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวและสาธิตวิธีการรีเซ็ตแผ่นฟอกอากาศของเครื่องฟอกอากาศพกพา Bwell รุ่น G8 กดปุ่ม Power เพื่อเปิดเครื่อง หากไฟฟิลเตอร์รีเซ็ตสีแดงสว่างขึ้น หมายความว่าแผ่นฟอกอากาศหมดอายุ วิธีการรีเซ็ตสามารถทำตามได้ดังนี้ค่ะ ให้กดปุ่ม Power ค้างไว้ 5 วินาที เพื่อรีเซ็ตแผ่นฟอก จากนั้นเปิดฐานรองที่อยู่ด้านล่างของเครื่องออก โดยการหมุน เพื่อเปลี่ยนแผ่นฟอกแผ่นใหม่ใส่เข้าไป เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นการรีเซ็ตแผ่นฟอกแล้วค่ะ ปุ่ม UV แนะนำเปิดตลอดเพื่อฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย ปุ่มนี้สามารถเปิดปิดไฟสถานะของเครื่องได้ โดยกดปุ่ม UV ค้างไว้ 5 วินาทีค่ะ ปุ่ม speed พัดลม สามารถปรับแรงลมได้ 2 ระดับ Low และ High สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนฝุ่น PM 2.5 เยอะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ